ถ้าพูดถึงรองเท้าที่มี zip tie หรือว่ามีไอห่วงพลาสติกอย่างเงี้ยนะฮะ ผมว่าผู้ชมส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้แล้วว่ามันเป็นแบรนด์อะไร นั่นก็คือ Air Force One Off-White
แต่ส่วนตัวนะผมว่าคู่นี้เป็นคู่ที่น่าซื้อน่าเก็บมากกว่าคู่สีขาวเพราะมันใส่ได้มากกว่า วันนี้ผมเพิ่งเห็นมีคุณลงขายตัว The Ten สีขาวอะเก็บไว้ไม่เคยใส่ด้วย แต่เริ่ม yellowing อะ
ใช่
oxidization ทำให้เขาแบบเริ่มเหลืองอย่างนี้เนาะ
ด้วยสภาพอากาศก็ตามหรือด้วยวิธีการเก็บรักษาเนี่ยมันค่อนข้างจะยากกว่าสีอื่นๆอ่าพูดถึงสีนี้เนี่ยจริงๆคู่นี้ผมก็ใส่ค่อนข้างบ่อย
ครับ ครับ ยากจริงๆ อืม อืม
แล้วก็อายุประมาณนึง แต่ว่า
อืม
ส่วนเดียวที่ทำให้รู้สึกว่ามันเก่าไปมากขึ้นเนี่ยก็เป็นแค่ตัวสวูชที่เป็นพลาสติก
แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมอิจฉาด้วย <laughs> ว่าคุณนัทได้คู่นี้ราคาไปครับ เนาะมันโชคดีขนาดนี้เท่ากับถูกลอตเตอรี่นะจริงๆ เพราะว่าคู่นี้ราคามันไม่ได้เบาด้วยนะครับ
ก็พูดถึงวัสดุของคู่นี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นตรง toe box ที่มีผ้าที่เหมือนกับเป็นผ้าที่เป็นผ้าออก performance แล้วก็มีการใช้การแบบเหมือน hyperfuse อะไรอย่างเงี้ยลงไปบนอ่า mesh ที่
รู้สึกเป็นแบบ futuristic รู้เนาะแล้วมีแบบเอ่อ
โปร่ง ใช่
signature ของ Virgil ที่เป็นแบบ deconstruct นิดนึงเนาะเห็นเห็นโฟมอยู่บนทางอยู่ฝั่งนี้หมดเนาะ
ใช่ ใช่ ปลายเชือกก็ยังมีสกรีน
ชอบ ชอบมาก
คำว่า shoelace เหมือนกับทุกๆคู่ที่เป็นคอลเลกชันของอ่า
อืม
Virgil นะก็เป็นการตอกย้ำสิ่งของไม่ว่าจะเป็นการใส่
ครับผม
quote คำว่า Air ลงไปตรงบริเวณที่มี Air ฝังอยู่ในส้น
ครับผม
อ่าหรือว่าการสกรีนด้านในข้างเท้าในของรองเท้าว่าเป็นชื่อแบรนด์ แล้วก็เป็นที่ตั้งของ
เนี่ยเป็นจุดที่ผมชอบมากเนาะว่า
อ่า Nike แล้วก็แทนที่เขาจะใส่คำว่า Nike Air ลงไปฮะเขากลับแทนที่ด้วยคำว่าโลโก้
เขาก็เขียนเอาไว้ โลโก้ใส่ใจมากๆในดีไซน์เนาะ Air Force One ของ
ใช่
Off-White นะครับ
แล้วก็สุดท้ายแล้วแม้กระทั่งว่าเป็นรหัสสินค้า มันคือรหัสสินค้าของตัว
อืม
Air Force รุ่นนี้ฮะแล้วก็การกลับลิ้นที่ปกติแล้วโลโก้ที่ลิ้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะต้องอยู่ตรงกลาง แต่ว่าเขาต้องการให้ตัวสัมผัสของตัวลิ้นเนี่ยสบายมากขึ้น
ไอว่า ไอว่าแค่เขาต้องการพิเศษ <laughs> เนาะ
จริงครับ
เออชอบมากชอบมาก เป็นครูที่น่ามี
ฝั่งดีไซน์ก็ข้ามไปหมดแล้วนะฮะสำหรับคอลเลคชันของผม
ครับผม
ตาคุณแล้วครับคุณ พี เค สำหรับ
พี เค ไม่ค่อยมี Air Force One บอกตรงๆเลย
คอลเลคชันของ
ตอนแรกรู้สึก Air Force One ดูหนักก็ไม่ได้สนใจอยากซื้ออะไรมาใส่หรือเก็บ แต่ Acronym Off-White ตอน collab ของสองเจ้านี้ทำให้ไอสนใจเว้ยแบบดูดีอะชอบ อันนี้มันขออนุญาตแบบอธิบายก่อนนะครับ ผมไม่ได้อยากอวดหรืออะไรนะครับ คู่แรก Air Force One ผมพิเศษหน่อย
จริงเหรอมันเป็นคู่แรกเลยเหรอ
พิเเป็นคู่แรก เนาะเห็นเห็นรายการที่แนะนำงานรองเท้า Complex Con
อ่า
ตอนนั้นก็คือใน Complex Con จะออก Air Force One คู่หนึ่งที่แบบ โอ้โห
อ่า
คู่นั้นใครต่อในราคา สามหมื่น ดอล
อ๋อเป็นหนึ่งในข่าวแล้วก็เป็นหนึ่งในตัวโชว์
ใช่ครับ ครับ
ของ Complex Con ในปีนั้น
ครับผม ผมไม่ได้ของ Complex Con มาหรอก แต่เป็นคู่ที่ผมภูมิใจมากที่อยู่ในคอลเลกชันของตัวเองนะครับ คือตัวนี้คู่นี้เนาะ Vlone Air Force One นะครับ
Vlone เนี่ยคือแบรนด์ของ ASAP Barry
ครับผม
อ่าเป็นแรปเปอร์ที่อยู่ในแก๊ง ASAP นะครับ
ครับผม คู่นี้เป็นคู่ที่
เรียกว่าเป็น โอ จี
ใช่ครับ คู่ที่ขายในงาน Complex Con ไม่มีปักเนี่ย
มันจะไม่มีรายละเอียดจะต่างกันตรงที่มันจะไม่มีปักข้อความตรงส้นนะครับ
เนาะ ที่นี่ อืมถ้าเราดูที่นี่นะ นี่ก็เป็นแบบ tagline ของเจ้า Vlone นะ Every living creature dies alone ถ้าเราสังเกตมาดูนะ
อืม
ชื่อว่า creature อ่ะมันคัดนะ C R E A T U R E มันก็แบบเป็น
อ่า
continuous อย่างนี้ ไม่ได้ใส่เข้าไปข้างในแล้วอยู่มาอันเองทั้งสองฟังเป็นเหมือนกันใหม่
เรียกว่าอ่า
แต่นี่เป็นปูที่เราชอบมากพิเศษมาก อันดับแรกเราสังเกตก่อนก็คือหนังมันเป็น
อืมถ้าดูดีๆใช่
หนังคนละ feel เลย แล้วก่อนเราจะมาพูดต่อคอไม่ต้องมันไส้ด้วยจริงๆไม่ใช่อวด Air Force คู่ที่สองที่ผมซื้อ <laughs> คู่นี้แหละก็เป็น Vlone เหมือนกันนะครับ คู่นี้เป็นอ่า ยู เค Exclusive ถ้าไม่จำผิดทั่วโลก ห้าร้อย คู่
อืม
อืมสองคู่นี้ได้เราต้องบอกว่าแบบเราโชคดีมาก พอดีเรามีเพื่อนที่ได้ของในอังกฤษ เขาอยู่อังกฤษเขาจะรีบโทรมาจำได้คู่นี้
อืม
ตอนนั้นผมกำลังกินเหล้ากับเพื่อนอยู่ เมาอะแล้วเพื่อนก็แบบโทรมา เฮ้ย พีเค มีโอกาสเว้ยแบบ Vlone Air Force One อะราคาอย่างนี้เราก็แบบเหรอว่าโอเค เอาเถอะเดี๋ยวกูจ่ายให้แล้ว the next day ตื่นแล้วอะ
Billing has come
อืม เห็นมือถือแบบตัวเองว่าเอาเมื่อวานเราทำอะไรวะ <laughs> อย่างนี้แต่วันนี้รู้สึกเออชอบรู้สึกโชคดีวันนั้นเมา <laughs> เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมมาดูว่า detail รายละเอียดทุกอย่างสำหรับ พี เค พี เค รู้สึกว่านี่เป็น collab ที่เต็มที่ใส่ใจในทุกจุด อันดับหนึ่งก็คือเราเห็นว่าเขาใช้หนังที่คนละอย่างเลยนะ Air Force One ที่เป็นทรง low มีมากกว่า สองพัน colorway ไม่ค่อยเห็นใช้หนังแบบนี้
ที่วัสดุเป็นแบบนี้
เนี่ยจับนุ่มมาก เป็นมีอารมณ์คล้ายๆ Tumbled Leather
จริงๆผมเพิ่งเห็นเหมือนกันว่า แม้กระทั่งว่า แท็กนะครับ แท็กที่ลิ้นเนี่ยก็ยังเป็นหนังที่มีการเย็บ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นหนังที่เป็นคุณภาพแทบจะใกล้เคียงกับตัวรองเท้าเลย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ขยับมาจุดที่สอง
อืมขยับมาที่ สอง ก็คือเชือกเนาะ Air Force One มีมากับหลาย ๆ เชือกหลาย ๆ แบบ แต่คู่นี้เขาเรียกให้ทำ wax lace ที่ดูเรียบสิ่งที่ พี เค เองอะชอบมากที่สุดก็คือ lace tip นี้ บางคนอาจจะไม่ได้สังเกตหรือไม่ได้สนใจสำหรับผมเองอะความเข้าใจของเราก็คือแบบใส่ใจขนาดนี้ทุกอย่างเลยอะเชือกต้องพิเศษ
ใช่
lace tip ก็ถามพิเศษทุกอย่างพิเศษอีกจุดหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่เห็นก็คือ
insole หรือว่าพื้นใน
ผืนไหนของรองเท้าเนาะ
โอ้ มันปัก
ปักหมดเลยทั้งแผ่นของเนาะเดี๋ยวดูดูใน
ทั้งแผ่น
close up shot น่าจะมีโอกาสเห็นเนาะแค่ดูรองเท้าอย่างนี้ contrast ของสีส้มดำจับตามาก แล้วต่อไปนี้เราก็จะพูดถึงคู่ที่ สอง ของเรา คู่นี้หลายคนมากไม่รู้จากคู่นี้เลย เคยงงว่า เอ้า ของเราพิเศษขนาดนี้
อืม
ทำไมไม่มีใครรู้อ่ะทำไมบางทีแบบคุยพูดกับคุณคนอื่นฮะอะไรอ่ะ
อะไรมันคือตัวไหนอ่า
อะไรอ่ะตัวไหนไม่เคยเจอไม่เคยได้ยินเลย คู่นี้เขาออกเท่าที่รู้ ห้าร้อย คู่
อืม
คู่นี้เป็นที่ออกในอังกฤษสีอาจจะเรียบหน่อย ทั้งหมด สาม สีก็คือซูชที่เป็นสีขาวซูชที่เป็นสีส้มแดง
สี อ่า
กับสีเหลือง คู่นี้เขาไม่มี embroidery ตรงที่ heel ครั้งนี้เขาเปลี่ยนไว้อยู่ที่
ตรงส้น
Velcro strap ที่นี่เหมือนกัน Every living creature dies alone ผมชอบมากคู่นี้ตรงที่ว่าถ้าไม่สังเกตไม่รู้เป็น Vlone
จริง
ดูแค่เป็น Air Force One Mid เฉยๆ เพราะว่าเห็นไหมอ่ะมันมันมัน embroidery accent ของเขาอ่ะเป็นดำหมด
เพราะว่า
black on black ถ้าไม่สังเกตไม่เห็นเลย
ใช่ ใช่
แน่นอน
แม้กระทั่งว่าตรงลิ้นเองนะครับ เหมือนกับคู่สีส้มก็คือเป็นการใช้แท็กหนัง
ครับผม
แล้วก็เป็นการปักเป็นสีดำเหมือนกัน
เนาะ คู่นี้เหมือนกันเนาะที่ที่ผมชอบ lace tip นี้
แล้วก็รวมไปถึงอย่างตัวสีส้มก็มี ดับเบิลเหมือนกัน แต่ว่า ดับเบิลเนี่ยจะเป็นเลเซอร์ที่เขียนว่า แปดสิบสอง แล้วก็ตัวที่รอยเชือกเนี่ยมันจะสกรีนว่า
เนาะ
Die Alone เป็น tagline สั้นๆ
tagline สั้นๆ
ของตัว Vlone
ของเขา
นอกเหนือจากความ Exclusive เนี่ยมันก็คือตัวความปราณีตแล้วก็ละเอียดจริงๆของตัววัสดุ แล้วก็การประกอบขึ้นมาของคู่นี้
ครับผม นางอ่ะเหมือนกันอ่ะนางเขาใส่ใจมากเกี่ยวกับนางที่เขาใช้ในคู่นี้
ใช่ สำหรับ Sasom Unboxing นะครับ อีพีนี้ก็จบไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ
ครับผม
กดแชร์
ครับ
แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Sasom Official ของเราด้วยครับ
อืม นี่เป็น
แล้วก็ฝากติดตามฝากคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ติชมเรื่องข้อมูล
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดเราผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขอโทษไว้ที่นี้ด้วย
ขอขอให้บอกด้วยแบ่งกับเราว่าประสบการณ์ของทุกๆคนว่าคู่แรก Air Force One ของคุณแล้วคุณชอบรุ่นไหนอะไรอย่างเงี้ยแชร์ในคอมเมนต์เลย
ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับอี
ครับ
พี นี้ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราทำ อี พี นี้เพื่อบางคนซื้อรองเท้าผ่านช่องทางที่ไม่มีการตรวจสอบให้วันนี้มาดูด้วยกันว่าคู่นี้ที่เรามีวันนี้งานเป็นยังไงนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราเห็นคนอื่นเอามาใส่เดินอ่ะ น่าจะไม่รู้
อืมน่าดูไม่ออกอ่ะ